ในยุคปัจจุบันที่ดิจิตอลเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าเกินกว่าที่โลกจะตามทัน เกิดประสบการณ์ใหม่ๆ พร้อมการเปลี่ยนแปลง รูปแบบ พฤติกรรมของการดำเนินชีวิต สร้างบทบาทที่สำคัญ
ทางด้านดิจิทัล
ต่อสังคม
พวกเราจะได้เรียนรู้มากมายกับเครื่องมือ
เศรษฐกิจ วัฒนธรรม การศึกษา
4P ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของการตลาดที่มีความสำคัญมากๆ
จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องออกแบบสิ่งใหม่เพื่อให้ล้ำหน้าไปอีกหนึ่งก้าว การก้าวข้ามข้อจำกัดขีดความสามารถด้านการผลิตเพื่อส่งต่อปัจจัยพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ชุมชนแห่งข้อมูลด้านสุขภาพที่ถูกรวบรวม เพื่อการคาดการณ์ล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิผล การเข้าถึงเรื่องราวทางวัฒนธรรม ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ บันทึก เรียบเรียง ถ่ายทอดสู่อีกเจเนอเรชันจุดหมายปลายทางที่คุณสามารถวางแผนกำหนดการด้วยตัวเอง ตั้งแต่ก้าวแรกของจินตนาการ การเรียนรู้ที่ไม่ได้ถูกจำกัด ขอบเขต หรือรูปแบบ สถาบันการศึกษาไทยทุกแห่งยังคงสร้างสรรค์ ออกแบบและพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานในทุกกลุ่ม สอดรับกับยุคที่มีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีทางดิจิทัลอย่างก้าวกระโดด การปรับระบบนิเวศการทำงานสู่ digital workflow จึงเป็นก้าวที่สำคัญในการลดกระบวนงานให้เกิดความราบรื่นรวดเร็ว ซึ่งในปัจจุบันมีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้ความสำเร็จที่เกิดขึ้น